ทุกคนดูสิห้องเลิศมากนะครับนี่ Space Hostel ทุกคนเดี๋ยวจะเดินเลี้ยวซ้ายไปบรรทัดทองเนาะนี่ข้างหน้าขวามือก็ไปเพชรบุรีได้ไปพญาไทราชเทวีได้ห้องนอนเลิศมากทุกคน นี่ฮะมีตู้ทีวีนอนดูระดับสายตาที่ดีมากแอร์ฉ่ำๆทุกคนห้องน้ำเลิศไปข้างล่างกันนี่ฮะทุกคนห้องเลิศมากบรรยากาศ นะฮะให้ดูนี่ห้องข้างๆฮะทุกคน ห้องข้างๆเลิศมากนี่ตู้เย็นด้านนอกนะครับมาดูอีกรอบนึงตอนเย็นๆบรรยากาศทิวทัศน์ตึกสูงอุ้ยดูสิทุกคนครับ สวยมาก นี่ครับทุกคนบรรยากาศที่นั่งเลิศมาก สวยงามอลังการทุกคนดูสิ เลิศเลิศเลิศ นี่จ้าทุกคนบรรยากาศเลิศมากนี่ฮะ นะฮะโรงแรมนะฮะ Space Hostel ทุกคนนี่ฮะ เห็นไหมนี่คือถนนเส้นบรรทัดทองทุกคนจ๋า เลิศมากอุ้ย ทุกคนบรรยากาศตรงนี้จะเป็นแบบกันเองจะเป็นแบบไทยมุสลิมปนอยู่ด้วยจะมีร้านแบบข้าวหมกไก่อิสลามอย่างเงี้ยเยอะมากข้าวมันไก่ นะครับสไตล์แบบอิสลามมุสลิมทุกคนจ๋าใกล้กับโรงแรมแต่ถ้าเราไปข้ามสะพานซ้ายมือไปเนี่ยก็จะเป็นแหล่งบรรยากาศต่างๆนานานะฮะมีร้านรวงสีสันไปอีกแบบหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปรถระวังรถนิดนึงนะจ๊ะ ทุกคนรู้ไหมว่าเราเดินมาจากโรงแรมอันโด่งดังนะฮะโรงแรมแล้วก็เราจะเห็นโลตัสฮะและสี่แยกเจริญผลอยู่ข้างหน้าเราก็จะไปบรรทัดทองอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะมีของกินมากแต่เราจะให้โชว์อะไรซ้ายมือนะฮะทุกคนลองตามตาดูนี่ฮะ กินกันน่าอร่อยมากทุกคนจ้ะ เนี่ยน่าอร่อยมาก น่าอร่อยเลยอ่ะ ดูสิ น่าอร่อยดูสินะฮะ น่ากินไหมทุกคน เดี๋ยวต้องมาจัดไหมต้องมาจัดสักหน่อยนะฮะทุกคนไป เราดูพอเป็นพิธีปานนี้เป็นสี่แยกเจริญผลนะครับทุกคน นี่ฮะบรรยากาศเย็นๆตรงนี้ฮะจะมีขายราดนงราดหน้าเย็นตาโฟตรงนี้จะเป็นอีกฟากหนึ่งนะฮะที่หาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ยากมากทุกคน รถเยอะฮะทุกคนจากตอนเย็นๆแต่ว่าถ้าไปตรงสี่แยกเจริญผลตรงนั้นจะเป็นวัดสเตเดียมวันใช่ไหมเขาเรียกสเตเดียมวันแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นจุฬา12 14 16ไล่ไปจนถึงสะพานเหลืองจะเป็นย่านถนนที่เป็นแบบแนวสีสันนะฮะร้านจะติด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 กันไปเลยทุกคนไปเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ เนี่ยครับทุกคนเราเดินตรงมาเรื่อยๆใช่ไหมจะเจอสี่แยกเจริญผลเลี้ยวซ้ายก็เป็นสนามสุพัชราไสยสนามสุพัชราไสยนิดเดียวก็เป็นมาบุญครองสยามถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราตรงไปก็จะเป็นบรรทัดทองที่เป็นแหล่งแบบโอ้ของกินอะไรแหลกละลานตามากเลี้ยวขวาก็จะไป วัดสะเกตได้สนามหลวงได้เห็นไหมครับทำเลทองไหมล่ะ นี่จ้าทุกคนจ๋าเข้าสู่เส้นบรรทัดทองอลังการนะครับ เห็นไหมฮะเส้นนี้จะ เรียกว่า มีบรรยากาศหนึ่งแต่ถ้าเกิดอยากจะสงบนอนสบายมีความสุขนะฮะก็ต้องไปในส่วนหลังจากที่เราต้องข้ามสะพานเจริญผลไปฮะก็คือนอนที่ Space นะฮะตรงนั้นจะเป็นซอยพญานาคสามารถทะลุไปรถไฟฟ้าราชเทวีพญาไทได้สยามได้สะดวกสบายนะฮะทุกคน เห็นไหมบรรยากาศทุกคนดูสิ นี่ ข้าวซอยลำดงลำดวนฟ้าห้ามอร่อยมากทุกคนเห็นยัง ของกินของอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิ นี่ติดมันหมูกระทะดังมากทุกคนสาขานี้ดังมากทุกคนจ๋า นี่ฮะ ฝั่งนู้นก็มีสยามกระพงกระเพราโอ้เยอะแยะตะแปะไก่ ว้ายทุกคนเมืองสงขลาของดีสงขลามาเปิดร้านค่ะทุกคนดูสิที่บรรทัดทองปังมากทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราจะต้องเดินกลับไปตรงนี้เนาะกลับไป Spades Hostel ทุกคนดูสิแสงสีสุดฤทธิ์ทุกคน โอ้ยอลังการมาก